สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับในรายนี้ จะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาด้วยวิธีการประเมินสมรรถนะ ในด้านการบริหารนะครับ ซึ่งในการประเมินสมรรถนะเนี่ยก็คือเป็นการ ประเมินถึง ศิลปะในการบริหารงาน ในหลักสูตรการสอบได้กำหนดเอาไว้ว่าท่านจะต้อง ประเมินสมรรถนะอยู่4สมรรถนะซึ่งเป็นสมรรถนะทางด้านการบริหาร ก็จะมี1ก็คือการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง 2 ความสามารถในการเป็นผู้นำ 3. ความสามารถในการพัฒนาคนและ 4. ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์4สมรรถนะตรงนี้นะครับ ในเนื้อหาเนี่ยก็จะแบ่ง ลักษณะของเนื้อหาในแต่ละสมรรถนะเอาไว้ ต่างกัน และก็แบ่งระดับของ สมรรถนะ เอาไว้เหมือนกับขั้นบันไดครับเป็นขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4แล้วในการทำความเข้าใจในแต่ละสมรรถนะเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจาก ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3แล้วขั้นที่4แล้วก็ขั้นที่5เวลาไปทำข้อสอบจริงๆเนี่ยคำว่าสมรรถนะนะครับ คำว่าสมรรถนะเนี่ย เจตนาของการประเมินสมรรถนะ บอกเลยว่า เป็นการ ประเมินผู้ที่ มีศิลปะในการทำงานที่เก่ง และก็ ไม่ได้ต้องการคนที่เรียนเก่งแต่ต้องการคนที่ทำงานเก่งเข้ามาทำงาน แล้วบอกเลยว่าผู้ที่ทำงานเก่งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงผู้ที่เรียนเก่ง แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานจะต้องเป็นผู้ที่สามารถประยุกต์ใช้ องค์ความรู้ที่มีอยู่ในตนเองเนี่ย เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในงานที่ตนปฏิบัติ เราจะเรียกคนคนนั้นว่า competency หรือว่ามีสมรรถนะที่เหมาะสมกับงานนั้นๆ การในเรื่องของการประเมินสมรรถนะนะครับในเรื่องของสมรรถนะเนี่ย ก็คือเป็นการทดสอบ ระดับความสามารถของบุคคล ในทักษะเฉพาะ คำว่าทักษะคืออะไร คำว่าทักษะหรือว่า skill ก็คือความชำนาญครับ งั้นในการประเมินสมรรถนะเนี่ยก็เป็นการประเมินทักษะหรือว่าเป็นการประเมินความชำนาญในการบริหารงาน ซึ่งคำว่าทักษะ เป็นการใช้ความสามารถการใช้ความชำนาญหรือว่าการกระทำหรือการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอาจเป็นการปฏิบัติในเรื่องของ ร่างกายในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของสังคม ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนหรือว่าที่เกิดจากการกระทำบ่อยๆและเกิดทักษะ ซึ่งคำว่าทักษะเนี่ยที่ชัดเจนนะครับ ก็คือความชำนิชำนาญงานในเรื่อง ที่ท่านปฏิบัติ ท่านอยู่ในสายงานใดท่านก็จะเกิดทักษะเกิดความชำนาญในสายงานนั้น คำว่าทักษะตรงนี้นะครับเกิดจากการเรียนรู้ เกิดจากการฝึกฝน เกิดจากการหาประสบการณ์ ซึ่งคำว่าทักษะเนี่ย ก็อาจจะมีทักษะเรื่องของด้านแผนงาน ทักษะในด้านการบริหารงานทักษะในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลทักษะในด้านการบริหารทรัพยากรแล้วก็งบประมาณ ซึ่งอยู่ในวิถีที่ท่านปฏิบัติราชการอยู่แล้ว ในทักษะทั้ง4ด้านนี้ ตัวอย่างนะครับในเรื่องของการใช้ทักษะในด้านการบริหาร เช่น ในเหตุการณ์นะครับ ก่อนเข้าประชุมประจำเดือนของเทศบาลแห่งหนึ่งเนี่ยพี่มนก็จะกำหนด ประเด็นหัวข้อการประชุม ระเบียบวาระการประชุมพร้อมแบ่งหน้าที่รับผิดชอบให้กับทีมงานลงทะเบียนผู้เข้ารับการประชุม ผู้เข้าประชุมจัดหาอาหารว่างระบบโสต ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็บอกให้ทีมงานทุกคนเนี่ย นี่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ต่อองค์กร และลักษณะของคำถามก็อาจจะให้วิเคราะห์ถึงสมรรถนะของพี่มวลว่า มีสมรรถนะ ในด้านใด ซึ่งในการทดสอบสมรรถนะตรงนี้นะครับถามว่า มีหลักเกณฑ์ ตายตัวในการทำงาน ในการเลือกคำตอบหรือไม่ ถ้าตอบได้ว่า ในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะเนี่ย เป็นการใช้ศิลปะ มาตอบ คำถามมาตอบข้อสอบ และลักษณะของข้อสอบก็จะเป็นการยกเอาเหตุการณ์ ยกเอา เป็นการจำลองเอาเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในองค์กรในหน่วยงาน ที่ท่านทำอยู่เนี่ยมาเป็น ตัวอย่างมาเป็นคำถาม ซึ่งท่านต้อง นำเอา ศิลปะในการบริหาร มาเลือกว่าท่านจะตัดสินใจบริหาร ตามเหตุการณ์จำลองนั้นน่ะอย่างไร ในสมรรถนะ4ด้านนี้นะครับ ในเนื้อหาวิชาการเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาวิชาการที่พูดถึง ลักษณะของ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงลักษณะของความสามารถในการเป็นผู้นำความสามารถในการพัฒนาคนแล้วก็การคิดในเชิงกลยุทธ์แต่เวลาไปทำข้อสอบจริงๆในข้อสอบไม่ได้ถามในเนื้อหาในเชิงวิชาการแต่ถามในลักษณะของการนำไปประยุกต์ใช้ จริงแล้วเป็นเรื่องที่ จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างที่จะยาก ก็ไม่ยาก เป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจค่อนข้างที่จะ ง่ายก็ไม่ง่าย เพราะ คำว่าสมรรถนะเนี่ยก็คือการนำเอาประสบการณ์เอาทักษะเอาความรู้ ที่ท่านมีอยู่เนี่ย มาใช้ในการ เลือกคำตอบหรือใช้ในการแก้ไขปัญหา ไม่มีคำตอบที่ เป็นคำตอบที่แน่นอนตายตัวเหมือนกับเรื่องของ กฎหมาย แต่เป็นการนำเอาศิลปะ ของแต่ละท่านที่ได้ทักษะที่ได้ประสบการณ์มาตัดสินใจ ตอบในเรื่องนั้นๆ ซึ่งในหลักของการเลือกคำตอบสมรรถนะเนี่ยก็ต้องแยกย่อยออกไปจาก สมรรถนะทางด้านการบริหาร4สมรรถนะตรงนี้ ว่าในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านต้องไปทำความเข้าใจ ในความหมาย ในคำจำกัดความ ในระดับของสมรรถนะ ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำก็เหมือนกันครับท่านก็ต้องไปทำความเข้าใจในคำจำกัดความ ไปทำความเข้าใจในระดับของสมรรถนะ ในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนก็เหมือนกันครับ ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของคำจำกัดความแล้วก็ ระดับของสมรรถนะ การคิดในเชิงกลยุทธ์ก็เหมือนกัน ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในคำจำกัดความของการคิดในเชิงกลยุทธ์ แล้วก็ไป ทำความเข้าใจในระดับของสมรรถนะในแต่ละระดับว่าเป็นอย่างไร ซึ่ง ผู้ที่จะ ทำข้อสอบในเรื่องของสมรรถนะ ให้ได้คะแนนดีเนี่ย ท่านก็ต้องมีการฝึกฝนครับ ฝึกฝนในการเลือกคำตอบในการเลือกที่จะตัดสินใจ ว่าเมื่อท่านไปเจอในห้องสอบในข้อสอบเป็นการจำลองเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ แล้วท่านจะตัดสินใจ ในเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยอย่างไร ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีตัวอย่าง คำถามให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เป็นแนวทางว่าลักษณะของข้อสอบในการประเมินสมรรถนะทางด้านการบริหาร4สมรรถนะตรงนี้ เป็นอย่างไร จะบอกว่าท่านจะไปทำความเข้าใจในเนื้อหา ในเนื้อหาในเชิงวิชาการอย่างเดียวไปดูคำจำกัดความอย่างเดียวเนี่ย อันนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ในการทำความเข้าใจในเรื่องของข้อกฎหมายแนวทางในการปฏิบัติระเบียบหนังสือสั่งการต่างๆอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านจะนำไปประยุกต์ใช้ในการเลือกคำตอบ ในการเลือกคำตอบสมรรถนะนั้น ในโจทย์เดียวกันคำถามเดียวกัน ท่านที่มีประสบการณ์มีทักษะ อย่างหนึ่งก็อาจจะเลือกอีกอย่างหนึ่ง ท่านที่มีประสบการณ์มีทักษะต่างกันท่านอาจจะเลือกคำตอบที่ต่างกัน แต่อยู่ใน บรรทัดฐานของการใช้ ศิลปะในการเลือกคำตอบที่ มีหลักในการเลือกเนี่ย คล้ายๆกัน ในเรื่องของ การทดสอบสมรรถนะ หลัก หรือเป็นสมรรถนะทางด้านการบริหาร4สมรรถนะตรงนี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ย ท่าน จะต้องมีวิธีการเลือกคำตอบที่สอดคล้องกับ คำจำกัดความสอดคล้องกับระดับของสมรรถนะ ในการทำข้อสอบไม่ได้ไป ถามท่านว่านี่คือสมรรถนะในระดับที่1ไหม นี่คือสมรรถนะในระดับที่2หรือไม่ข้อสอบไม่ได้ถามแบบนี้นะครับ แต่เป็นการจำลองเอาเหตุการณ์มาแล้วท่านก็ใช้ประสบการณ์ของท่านเนี่ย เลือกแล้วก็ตัดสินใจเลือกคำตอบว่าเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ท่านจะตัดสินใจอย่างไรท่านจะเลือกอย่างไร นะครับ ในทักษะต่างๆเนี่ย ท่านจะต้องฝึกฝนครับ ทำความเข้าใจในเนื้อหาแล้วก็ไปทำความเข้าใจในตัวบทกฎหมาย หรือหนังสือซักซ้อมหรือแนวทางในการปฏิบัติ อย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ การสนับสนุนการให้เงินอุดหนุนอาหารกลางวันสำหรับโรงเรียน เป็นอย่างไร วัตถุประสงค์ของการให้เงินสนับสนุนอาหารกลางวันเป็นอย่างไร หรือแนวทางในการ มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน ระหว่างภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็แนวทางในการดำเนินการในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือมันเป็นการใช้ศิลปะในการ เลือกคำตอบเป็นการใช้ศิลปะในการ ตัดสินใจว่าเมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ท่านจะต้อง ตอบ อ้างอิงในข้อกฎหมาย อ้างอิงใน ระเบียบที่ปฏิบัติอ้างอิงในแนวทางที่ปฏิบัติแต่การเลือกคำตอบนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการถามตรงไปตรงมาแต่เป็นเรื่องของการให้วิเคราะห์ที่จะเลือกตัดสินใจว่าท่านจะเลือกแล้วก็ตัดสินใจในเหตุการณ์นั้นๆอย่างไร เพราะหลายท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ถูกแนะนำว่าคำว่าการทดสอบสมรรถนะเนี่ยก็คือการทดสอบถึงศิลปะในการบริหาร ลักษณะของคำถามจะเป็นการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาและท่านก็ใช้ศิลปะในการเลือกตัดสินใจที่จะ บริหาร ในเหตุการณ์นั้นๆให้เป็นไปตาม สิ่งที่ควรจะเป็น ผมไม่ได้บอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมายนะ เพราะการใช้ หลักในการตอบสมรรถนะเนี่ยมีหลายประการครับ ในการทำงานกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาการทำงานกับผู้บังคับบัญชาการทำงานกับเพื่อนร่วมงานการทำงานกับประชาชนซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็จะไป พูดกันใน YouTube ที่ไม่เป็นสาธารณะอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้องการที่จะบอกให้ท่านเข้าใจว่าคำว่าการทดสอบสมรรถนะเนี่ย มีลักษณะอย่างไรนะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามข่าวคราวต่างๆเกี่ยวกับสมรรถนะ ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยมีข้อมูลใหม่ๆก็จะนำมาบอกกล่าวท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ ในคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ